ในที่สุดผมก็ตัดสินใจทำจนได้ รวมคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่ใช้กันบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำนาม คำคุณศัพท์ หรือกริยา พร้อมกับยกตัวอย่างวิธีการใช้ เข้ามาดูกันได้เลย
French with Adi.
ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ Doux doux เป็นคำคุณศัพท์เพศชายนะครับ แปลว่านุ่ม นุ่มนวล อ่อนโยน J'ai besoin d'utiliser un savon très doux pour mon visage. J'ai besoin d'utiliser un savon très doux pour mon visage. ฉันจำเป็นต้องใช้สบู่ที่อ่อนโยนมากสำหรับใบหน้าของฉัน Un savon doux หรือ un savon très doux คือสบู่ที่อ่อนโยนนะครับ ในฝรั่งเศสจะมีสบู่อยู่ชนิดหนึ่งซึ่งคนนิยมใช้กันมากในอดีต แม้กระทั่งปัจจุบันนี้สบู่นี้ก็ได้โกอินเตอร์เนื่องจากว่าเป็นสบู่ธรรมชาติ แล้วก็อ่อนโยนพอที่จะใช้กับใบหน้าได้ รวมทั้งถูตัวแล้วก็ซักเสื้อผ้า นั่นก็คือ savon de Marseille savon de Marseille หรือว่าสบู่มาร์เซย์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นของแท้นะครับ หากเพื่อนๆซื้อของเลียนแบบไม่แนะนำให้ลองใช้กับใบหน้านะครับคำที่สองนะครับ faux faux เป็นคำคุณศัพท์เพศชายนะครับ แปลว่าปลอม Dans le cinéma, on n'utilise que des faux billets. Dans le cinéma, on n'utilise que des faux billets. ในวงการภาพยนตร์เราจะใช้แต่ธนบัตรปลอม Dans le cinéma หมายถึงในวงการภาพยนตร์นะครับ Des faux billets ก็คือธนบัตรปลอมนะครับ หรือว่าตั๋วปลอม แต่ในบริบทนี้จะหมายถึงธนบัตรปลอมนะครับคำที่ 3 นะครับ français français เป็นคำคุณศัพท์เพศชาย แปลว่าฝรั่งเศส Le drapeau français est tricolore, bleu, blanc et rouge. Le drapeau français est tricolore, bleu, blanc et rouge. ธงฝรั่งเศสจะเป็นธงสามสีประกอบด้วยสีน้ำเงิน สีขาว และสีแดง Tricolore คือสามสีนะครับคำที่ 4 refuser refuser เป็นกริยานะครับ แปลว่าปฏิเสธ Comment pourrais-je refuser votre invitation? Comment pourrais-je refuser votre invitation? ผมจะปฏิเสธการเชิญของคุณได้อย่างไร Une invitation คือคำเชิญนะครับ แล้วก็มาถึงคำที่ 5 นะครับ Regarder regarder เป็นกริยานะครับ แปลว่า การดู การรับชม J'ai été sage pendant toute la semaine. Je peux regarder la télé? J'ai été sage pendant toute la semaine. Je peux regarder la télé? หนูเป็นเด็กดีตลอดทั้งอาทิตย์เลย หนูขอดูทีวีได้ไหมคะ Être sage คือเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่ซนนะครับ Pendant toute la semaine ตลอดทั้งอาทิตย์ Regarder la télé ก็คือการดูทีวีนะครับ Télé เป็นคำที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในฝรั่งเศสนะครับ ย่อมาจากคำว่า télévision หรือว่าโทรทัศน์นะครับ แล้วก็มาถึงคำสุดท้ายนะครับ soleil soleil Un soleil เป็นคำนามเพศชายนะครับ แปลว่าดวงอาทิตย์ Le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. ดวงอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันออก แล้วก็ตกในทิศตะวันตก Le soleil se lève หมายถึงดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ L'est จะอ่านว่า l'est นะครับ แปลว่าทิศตะวันออก จะเขียนเหมือน e เพียงแต่ว่าจะเป็น e ตัวใหญ่นะครับ เมื่อเห็นแล้วก็จะรู้ทันทีว่า แปลว่าทิศตะวันออก Se couche ในบริบทนี้แปลว่าตกนะครับ L'ouest ก็คือทิศตะวันตก ให้สังเกตนะครับว่าจะต้องเขียนเป็น O ตัวใหญ่เช่นกัน
สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันในตอนถัดไปนะครับ Au revoir.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเรา Au revoir.